Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Dino Water World นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต้องเรียกว่าอะไรดีไดโนน้ำ <laughs> ในการต่อสู้แล้วก็สู้รบกันนะผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะผมกับอควาเรียมของผมนะผมมาดูซิว่ารอบๆนี้มันมีอะไรมั้งผมยังไม่ได้ดูรอบๆเลยทุกคนก็เป็นเกาะหนึ่งนะ เกาะลอยฟ้า <laughs> ไม่ใช่ลอยฟ้าอยู่ในทะเลนะมีคาเคนแอบอยู่ด้วยทุกคนก็จริงๆแล้วว่าชื่อแอปนะชื่อเกมนี้นะผมยังงงๆอยู่เลยมันชื่อ Jurassic Dino Water World นะผมแต่ว่าพอเข้ามาในตัวเกมดันชื่อ Dino Water World เฉยๆนะผมก็ยังงงๆอยู่ตรงนี้ก็มีหมู่เกาะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรปลาไหล <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นปลาไหลนะผมอ่ะวันนี้มาดูซิว่าเราจะ มีการต่อสู้อะไรนะผมแล้วก็จะสามารถเอาชนะ เรียกว่าศัตรูได้หรือไม่นะผมตอนนี้ผมก็ได้ตัวมาใหม่นะผมเป็นระดับ4ดาวเลยอะไรอะชื่ออะไรอะเบริน ไนเทลอ่ะน่าจะชื่อนี้แหละอ่ะทำการยกระดับนะผมเพราะว่าแน่นอนเลย4ดาวเราต้องยกระดับนะ <laughs> เรามีตัวเก่งแล้วไง3ดาวเราไม่ยกเรามายก4ดาวนะผมโอเคเลเวล10แล้วว่ะทุกคนเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนร่างนะ50นะผมเฮ้ยไม่พอเรามีแค่24เองตายแล้วโอ้โถเอ้ยเราก็นึกว่าจะเปลี่ยนร่างได้ <laughs> ได้แค่เลเวล10เท่านั้นนะผมก็ไอ้นี่ไม่พอนะตัวนี้เราก็ต้องเอาใช้เป็นกำลังรบว่ะไม่ได้ว่ะงั้นยกระดับก็ได้เงินเราเยอะไงเรื่องมันมีเท่านี้เงินเราเยอะอยู่แล้ว ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะใช้เท่าไหร่วะเนี่ยใช้50ทั้งนั้นเลยตายแล้วดังนั้นยกระดับไว้ก่อนผมจะไปบวกบอสเชื่อเลยว่าผมจะต้องเอาชนะบอสได้ เต่าดิเต่าไม่เอาดีฝ่าเอาตัวนี้นี่ฝ่านะผมเฮ้ยตัวมันเหมือนกันเลยป่ะผมว่าตัวมันเหมือนกันเลยนะแค่เล็กใหญ่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง และไอ้ตัวนี้ทำไมมันกดไม่โดนวะ <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะกดโดนละ ก็2ดาวนะผมก็ทำการอัพเข้าไปโอเค วิวัฒนาการ ก็ใช้50เหมือนกันนะผมดังนั้นอัพแม่งทุกตัวเลยดีฝ่าโอเคก็ จะได้มีพลังโจมตีอะไรแข็งแกร่งขึ้นไงทุกคน เพื่อการต่อสู้ไอเค <laughs> ไม่ได้เลยไอเคต้องมาอัพเข้าไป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 ผมว่าเงินเราเยอะมากนะผมแต่ตอนนี้ที่แย่สุดเลยก็คือน่าจะเป็น เพชรนะผมซึ่งมีน้อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเปิดโฆษณาฟาร์มเอาก็แล้วกัน <laughs> โอเคน่าจะครบหมดแล้วนะกำลังรบของเรานะผมเฮ้ยยังเหลือตัวนึงว่ะฟักดิโอเคได้ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรก็ช่างเหอะแต่ว่า เอ้ยคุราจังนี่เองโอเค อัพเข้าไปนะผมสรามันเดิร์ดเรานี่เอง <laughs> อ่ะมาดูภารกิจอะไรเราผ่านไหมอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ช่างมันไปก่อนเดรี่นะผมอุ้ยได้อาหาร50อันโอ้โหกูหมดไปเยอะแยะเพิ่งแค่50อันเท่านั้นมาวันนี้ลุยกันต่อดีฝ่ายนะผมเราจะไปตีนี่ก่อน ลองดูก่อนว่าเราจะไหวตึงแค่ไหนนะผม <laughs> อุ้ยเรามีตัวเยอะมากเลยนะตอนนี้แต่เรามีระดับ4ดาวแล้วนะผมใส่เข้าไปนะผมแล้วก็เอา มี1ดาวกับ1ดาว ใส่ได้ไหมใส่ได้ตัวไหมไม่ได้นะผมใส่ได้แค่นี้นะก็เอาพี่เต่าไปก่อนแล้วกันคุราจังเดี๋ยวค่อยเอาลงไปนะในสนามนะผมมาลุยกันดีกว่านะผม ลุยดิสู้เลยเชื่อดิว่าสู้ได้เอาได้ <laughs> โอ้ยฝั่งนู้น3ตัวเองเราถือว่าไม่ได้รังแกเลยนะเราใช้6ตัวเลยเดียว <laughs> โอเค เฮ้ยปลาหมึกนี่มันเหมือนกันเลยนะ2ตัวนี่แค่ตัวเล็กกับตัวใหญ่เท่านั้นแต่ว่าสีไม่เหมือนกันหรือว่าตอนตัวเล็กถ้าตอนโตมันอาจจะแบบว่ามีความแตกต่างไงโอเคผมจะไม่ดูโฆษณาก็แล้วกันนะผมเพราะว่าที่เกียจเนี่ยเรื่องมันโอ้ยปลดล็อกแล้วอะอะไรอะ อะไรอะไพโอซอรัสเหรอเดี๋ยวแจมอ่ะอันนี้คงต้องดูโฆษณาหน่อยนะผมเพราะว่าแน่เลย gem ต้องมานะผมเอาแล้วก็กลับเข้ามาแล้วนะผมเปิดได้ดูซิได้เท่าไหร่8 gem เหมือนเดิมปะโถเอ้ย <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้ดิอ่ะผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะยังไม่สู้ตรงนี้นะผมก็ ขอเก็บก่อนกันแล้วกันนี่มันสู้ auto นะผมก็ เราต้องสู้ทัวร์นาเมนต์ว่ะทุกคนถ้าเราไม่สู้ทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราจะมี dinosaur ที่มัน4ดาว5ดาวแข็งแกร่งแข็งแกร่งได้ไงนะใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นดังนั้นลุยเลยดีกว่า <laughs> เชื่อสิว่าต้องเอาชนะได้อย่างแน่นอนเราจะเอา4ดาวไปตัวหนึ่งก่อนนะผมแล้วก็เอา3ดาว แล้วก็เอา2ดาว2ดาว2ดาวแล้วก็เอา1ดาวนะผมโอเคเอาไว้ตัวสุดท้ายเลย1ดาวน่าจะไหวโลนไหม น่าจะไหวอยู่นะ <laughs> มันจะตายหรือเปล่าไม่สนใส่เข้าไปกัดมันโอเค ต้องชนะได้ดิเชื่อดิ <laughs> ฉันต้องมีไดโน4ดาวเพราะว่าเราจะเอาไปซื้อเพื่อปลดล็อกมันจริงมันปลดล็อกให้เราแล้วอะถ้าเกิดว่าตามเลเวลแหละแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อเนี่ยเพชรมันแพงมากนะผมก็ตัวหนึ่งนี่มันใช้เป็นโอ้โหหลายร้อย gem อะให้มันได้อย่างนี้ดิ แต่ว่าทำอย่างนี้มันจะง่ายฝ่านะผมคือทำอย่างนี้มันจะง่ายฝ่านะผมเรียกว่าลุยทัวร์นาเมนต์กันไปเลยนะผมโอเคสู้เหมือนเดิม <laughs> มีแต่แค่ปลาหมึกกับคู่ราจังเท่านั้นทำไมฉันจะเอาชนะไม่ได้ก็เรียกว่าดาวเดียวใช่ไหมพวกนี้ <laughs> เสร็จเราเพราะว่าเราอัปเกรดมาแล้วเลเวล10ทั้งนั้นเลยพวกแกเลเวล1เสร็จโกมันน่าจะแข็งแกร่งตามเลเวลของเราอะนะมีส่วนนะผมเฮ้ยได้12 gem เลยเหรอถ้าดูโฆษณาต้องดูซะหน่อยนะเนี่ย เอาแล้วเปิดซะหน่อยนะผมได้12 gem ใช่ไหมถ้าสู้ในนั้นถ้าเกิดเจอกล่องจะได้แค่8ใช่ไหม <laughs> ขาดอีกหน่อยเดียวกูได้44แล้วทีนี้เดี๋ยว50เมื่อไหร่เราจะอัปเกรด เจ้าตัวที่4ดาวนะผมนั่นก็คือปลาหมึกน้อยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมมาสู้ต่อนะผมนี่ แค่เลเวล1เท่านั้นนะรู้งี้กูเข้ามาสู้ต้องนานแล้วจะได้ไดโน4ดาวสักทีนะผม <laughs> ไดโนน้ำของฉันจัดการมาสโคซูคัสเรียกว่ายังไม่ได้ใช้ไม่ตายใส่ใครเลยอะแค่กัดตัวละทีก็ตายห่าหมดแล้ว <laughs> แสดงอูกัดที 3-4 พันเลยนะของเรานี่มันก็แจ๋วแจ่มเหมือนกันนะถ้าพูดถึง ก็เวลาเราเล่นทัวร์นาเมนต์ก็จะแบบว่าน่าเบื่อหน่อยตรงโฆษณานะผมเพราะว่าโฆษณามันก็ดีดขึ้นเองขึ้นเองครับผมก็สู้ไป3แล้วใช่ไหมเหลืออีก4 ดูปลาฉลามไอ้นี่ดิมันชื่ออะไรอ่ะเฮอริโคพิออนใช่ไหม วิกัด2ทีเลยมันอึดเหมือนกันนะเนี่ยเลเวล2อึดขึ้นมาเดิมหน่อยหนึ่งโอเค ต้องมีการใส่ skill กันเกิดขึ้นแล้วว่าอาการนี้ <laughs> อุ้ยมันกัดเราเหมือนกันนะ 2,000 นะผมอุ้ยมันได้กัดเราแล้วว่ะอุ้ยเต่ามันสวยมากเลยสีเขียวนะผมโอเคตายว่ะโอ้โหไม่ได้ใช้ skill เลยโอ้ skill ต้องไปสู้อันนู้นนะผมอันนู้นถึงจะใช้ skill อันนี้กัดกันเฉยๆนะดูจากอาการอุ้ยได้12 gem อีกแล้วอ่ะก็ต้องดูสิครับอาการนี้เอ้ยมันต้องได้ดิไดโน4ดาวตัวแรกของเราเฮ้ยเรามีแล้วตัวแรก <laughs> ตัวนี้ตัวที่2ป๊อป อ่ะผ่านไปโอเค มันก็จะให้เราเติมนะผมก็เราไม่เติมไงเรื่องมันมีเท่านี้แหละเดี๋ยวกูจะไปวิวัฒนาการแล้วมึงโอเควิวัฒน์ตัวนี้ เอ้ยวิวัฒน์จากตรงนี้ไม่ได้เหรอต้องออกมาข้างนอกอะนะปะโถเอ้ยก็หมึกตัวไหนหมึกตัวน้อยนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมโอเคตัวนี้4ดาวต้องวิวัฒนาการกันซะหน่อยอุ้ย กลายเป็นหมึกอะไรอะแหลมๆ <laughs> โอเคโอ้อัพไปเลยนี่โอ้ยโคตรเท่ กระดองเจ๋วแจ่มดูดิมีหนามหนามด้วยยกระดับนะผมอุ้ยมันเทพกว่าที่เราคิดไว้นะเนี่ย <laughs> แสดงว่าตัวนั้นต้องเป็นกระดองอย่างอื่นใช่ไหมถ้าแอปไปเนี่ยโอเคอุ้ยใส่ได้แค่ไหนวะเนี่ยเลเวล25เลยเหรอ ก็ยังเปลี่ยนตัวใหญ่กว่าเดิมว่ะโอเคก็จะตีแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะแต่ว่าต้อง80เลยนะ <laughs> ต้อง80เลยนะเรียกว่าแล้วตัวนี้ถ้าเปลี่ยนร่างนี่มันเป็นตัวยังไง อุ้ยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมกระดองอันนั้นใหญ่ฝ่ากระดองอันนี้ยาวฝ่านะผมโอเคเปลือกหอยยาวฝ่านั่นเอง เก็บตังค์ก่อนดิตังค์สำคัญนะผมก็เอาไว้อัพได้ไงโอ้โหเราหมดตังค์ไปเยอะเหมือนกันเนี่ยแต่อาหารเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นว่ะอ่ะสู้ศึกต่อนะผมเพราะว่า ของเก็บอันนี้ผิด <laughs> เข้ามาผิดอันนี้ทัวร์นาเมนต์นะผมขาดอีกแค่4ทีเท่านั้นเอาแล้ว <laughs> มาลุยกันดีกว่านะผม เอ้ยเป็นไงโจมตีก่อนเลยนะผมเพราะว่าความเร็วน่าจะมากกว่าเยอะเลยนะผมเลเวล25แล้วเป็นตัวหลักเอาไว้ใช้จัดการกับ boss ได้ <laughs> boss ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวที่เรากำลังจะได้กันอยู่นะผมก็เต่าหางยาวใช่ไหมเรามีเต่าหางสั้นแล้วเราต้องมีเต่าหางยาวสักตัวนึงนี่นะโจมตีตัวละทีตายห่าหมดเลยทีเดียว <laughs> ชนะแล้วนะ ก็เป็นเกมผ่อนคลายสมองนะผมไม่ได้คิดอะไรมากก็การต่อสู้ก็เป็นแบบอัตโนมัติด้วยโอ้โหอะไรก็ง่ายอย่างเดียวอะขอให้เราแข็งแกร่งฝ่ายอย่างเดียว <laughs> โอเคนี่นะจัดการซะ 13,000นะผมพลังโจมตีตอนนี้ว่าธาตุมันน่าจะเกี่ยวด้วยว่ะนะเพราะว่าที่44เนี่ยรู้สึกว่าแต่ละตัวนี้มันโจมตีเข้าไม่เท่ากันนะถึงแม้ว่า มันจะเลเวลเท่ากันก็ตามนะผม <laughs> น่าจะเกี่ยวกับธาตุด้วยว่ะอาจจะมีธาตุอะไรที่มันคูณ2ด้วยดูจากอาการนะผมดูจากทรงโอเคตัวนี้ 13,000กัดเข้าไปตายหมดไหมเรียบร้อยชนะแล้วนะผม <laughs> ก็เปิดกล่องสมบัติอีกแล้วนะผมเพราะว่าผมต้องการ gem ไงได้ทีละ12 12อันนี้มันการันตีแน่ๆนะผมอันนั้นคืออันนั้นมันยังได้ลุ้นนะแต่ว่าอันนี้มันการันตีไง <laughs> ก็อุ้ยสุดท้ายแล้วเหรอเจอบอสแล้วทีนี้โอเคมาลุยกันนะผม <laughs> เต่าแม่งโคตรน่ารักเลยมึงบอสเลยเนี่ยโอเคนี่นะบอสอุ้ยกระเด็นเลยอะโอ้ย 17,000โจมตีทีเดียว <laughs> น่าจะเกี่ยวกับธาตุจริงๆด้วยนะผมได้แล้วนะผมเจ้าเต่าหางยาวนะโอเค <laughs> โปโตเซกาป่ะไม่น่าไม่ใช่นะผมชื่ออะไรอะเอนโนโตซอรัสนะผมโอเคก็อัพเลย <laughs> 4 ดาวตัวแรกของฉันเต่าหางยาว50 gem เหรอเราต้องไปหา50 gem ว่ะไม่ได้ว่ะเราแบบนะมันต้องมีว่ะ <laughs> มันต้องมีว่ะเดี๋ยวจัดทีมใหม่ เฮ้ยลุยทัวร์นาเมนต์เอ้ยมีอันใหม่มาอีก โอ้4 ดาวอีกอะโอ้โห เจ๋วแจ่มสุดๆเลยทีเดียว เราก็ต้องสู้อีกหลายยกเลยนะสงสัยจะต้องไปฟาร์มอ่ะผมว่า ไม่ได้ว่ะผมต้องฟาร์มเพชรซะก่อน <laughs> ผมคิดว่าผมต้องฟาร์มเพชรซะก่อนนะผมอ่ะเอานี้ก่อนดีฝ่ามาลุยกันดีฝ่านะผมก็มีการจัดทัพแล้วว่ะโอเคเราก็จะเอาตัว1ดาวออกนะผมเอาเต่าน้อยออกแล้วกันโอเคแล้วก็เอามันใส่เข้าไปแทนนะผมเฮ้ยจัดใหม่หมดเลยผมเชื่อว่ามันต้องจัดใหม่หมดเลยเชื่อเด เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ตัวนี้ทำไมมันไปอยู่ตรงนู้นวะโอ้มันเป็นอันดับไอ้นี่ไงอันดับการที่เราได้มาไงนะตัวนี้โอเค ใส่ได้อีกไหมไม่ได้แล้วนะผมโอเคลุย <laughs> อันนี้ใช้ไม่ตายได้ผมจำได้นี่นะโจมตีอุ้ยตายเลย 5,000 ฝ่า อันนี้ 4,100 นะผมเออหือวิ ไม่ธรรมดาเหมือนกันเต่าหางยาวก็กัดแรงเหมือนกันนะผมโอเค โอ้โหยังไม่ได้ใช้ skill ไม่ตายอะไรกันเลยทีเดียวอ้าวขอฟาร์มหน่อยแล้วกัน <laughs> คือมันฟาร์มไม่ยากอะทุกคนนะอุ้ยได้อาชิรอนแล้วเหรอปลดล็อกอาชิรอนนะผมเลเวล8นะผมโอ้ยเวลาเราปลดล็อกมันปลดล็อกตรงนี้มันง่ายนะผมโอ้เลเวลมันก็จะผ่านไปเรื่อยๆ จากตรงนี้เหรอ จากศึกเนี่ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่า มันเลเวลมันจะ คือ dinosaur เนี่ย น้ำเนี่ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะผม แล้วทีนี้มันก็จะขายอาชิรอนในร้านค้าใช่ไหม เอ๋ยอุ้ยอาชิรอน20เพชรเองว่ะอันนี้650เพชรเลย <laughs> ก็ถึงได้บอกไงมันแพงมากเลยนะผม dinosaur แต่ละตัวดังนั้นตีเอาในเนี้ยดีที่สุดนะผมทัวร์นาเมนต์นะผมก็อยากได้อีกสักตัวหนึ่งว่ะแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งนะอย่าเพิ่งโลภเลยเดี๋ยวว่าหาเวลาไปฟาร์มเพชรฟาร์มอะไรกันก่อนนะเพราะว่าจะต้องอัพเจ้าตัวที่เพิ่งได้มานะผมก็เรียกว่าสวยโลนจะจานเหมือนกันไม่รู้มันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยลอยไม่รู้ <laughs> มึงลอยไปไหนแล้ววะไอเต่าหางยาวเนี่ยเราต้องหาสถานที่ใส่ให้มันบ้างเราก็ไม่ได้ใส่มันนะลอยหายไปแล้ว <laughs> ทุกคน ไม่เห็นนั่นแหละแต่ก็ช่างมันดีฝ่าวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผมไปละ see you again ทุกคนนะผมแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ